ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกุมทุกท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้เราจะมาดูดวง กันก่อนว่าเป็นอย่างไรท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุม ในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของดวงชะตาราศีและ ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุม ในช่วงของเดือนกันยานี้ก็นับว่าจะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจร โยกย้ายกันหลายดวงจึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภและความรักในช่วงนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันก่อนว่า ชาวราศีกุมนั้นท่านใดที่ยังเป็นโสดไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือว่าจะเป็นสาวในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีโอกาสได้เจอเจอเนื้อคู่ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับว่าดวงของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภได้ประสบพบกับเนื้อคู่ที่แท้จริงในเรื่องของ ในการที่ไปพบปะสังสรรค์นั้นก็อาจจะไปเจอเจอกันในงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทศกาล งานศาสตร์หรือว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ งานศาสตร์จีนงานศาสตร์ไทยอะไรในช่วงนี้อาจจะไปเจอเจอเนื้อคู่ของท่านได้ในช่วงนี้ก็ให้ท่านสังเกตด้วย ตัวของท่านเองไม่ว่าท่านจะเป็นหนุ่มเป็นสาวในช่วงนี้ในเรื่องของคู่ครองคู่รักก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น กำลังจะเจอเจอเนื้อคู่แต่สำหรับท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ก็จะมีความสุขมากๆท่านก็จะได้บุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองการอยู่กินด้วยกันก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุม ในช่วงของเดือนกันยานี้นับว่าในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็ดีถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอเจอหรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆก็จะมีโชคมีลาภจะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันความรักของท่านจะราบรื่นในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีกุม ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับว่าดวงของท่านนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆ เนื่องด้วยในช่วงของวันที่สิบเอ็ดจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกัน ชาวราศีกุมนั้นก็จะมีโอกาสได้ดิบได้ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการจะมีบริวารมีลูกน้องและมีเจ้านายให้การสนับสนุนท่านบางคนก็ได้เลื่อนตำแหน่งมีชื่อมีเสียงมีเงินเดือนเพิ่มขึ้น ถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้สิ่งดีๆจะมีกับกับตัวของท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกันยาในช่วงนี้ท่านจะลงมือทำอะไรก็ท่านรีบลงมือทำได้เลยการค้าขายการลงทุนหรือว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับแนวด้านของการลงทุนก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้นจะประสบกับสิ่งที่ดีๆทางนั้นในช่วงที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกันนั้นจึงทำให้ชาวราศีกุมมีความโดดเด่นหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของโชคลาภดวงชะตา จะทำอะไรก็เป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไปไม่ว่าจะทำงานส่วนรวมส่วนตัวก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านถือว่าในเรื่องของการงานนั้นจะไม่มีใครรังเกียจรังกลอะไรท่านท่านจะเป็นคนที่โชคลาภพูดจาอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือและมีคนนับหน้าถือตาท่าน ท่านจะเป็นคนที่มีชื่อมีเสียงทำอะไรก็มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านในช่วงนี้ชาวราศีกุมในเรื่องของการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านท่านยิ่งขยัน ท่านยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านเรียกว่าการเงินนั้นหาไม่ยาก การงานก็หาคล่องในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมนั้น มีพรสวรรค์ในตัวของท่านอย่างมากมายทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ นับว่าในช่วงของเดือนกันยาต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบสอง ของเดือนกันยาอันนี้จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีตุล จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นเกิดความโดดเด่นอีกครั้งในเรื่องของกิจการงาน ท่านลงทุนอะไรไม่ว่าจะห้างร้านหรือว่าจะทำงานการค้าขายการลงทุนอะไรก็จะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายคนก็เอาอกเอาใจช่วยเหลือท่านมีคนมาสนับสนุนท่านอีกมากมายเรียกว่าการค้าขายก็จะขายดิบขายดี จะมีกำไรกำไรต่อยอดขึ้นไปอีกการลงทุนนั้นถือว่าท่านจะไม่สูญเปล่า ท่านเป็นคนที่มีดวงกำชับกลับขึ้นมาอีกครั้งในช่วงนี้ถือว่าการเงินดี การงานก็ดีชาวราศีกุมนั้น จะทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงนี้ท่านจะคบใครก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันเขาผู้นั้นจะนำโชคนำลาภ นำพาท่านนั้นมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ถือว่าชาวราศีกุมนั้นดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาท่านแต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบสามของเดือนกันยา อันนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่ามีดาวพระเกตนั้นเข้าสู่ในราศีพฤษภ อันนี้จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องของการงานอาจจะมีการสั่นคลอน หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการสับเปลี่ยนโยกย้ายเกิดขึ้นได้ ในช่วงของวันที่สิบสามของเดือนกันยาอันนี้ถือว่าจะต้องระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันเงินทองอันนี้อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้ง รายจ่ายอาจจะมากกว่ารายรับเพราะว่าท่านอยากได้โน่นอยากได้นี่หรือบางสิ่งบางอย่างก็เกี่ยวกับในเรื่องของความจำเป็นอาจจะมีการไปซื้อโน่นซื้อนี่หรือว่าเปลี่ยนของไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองเพราะว่าในช่วงนี้ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภจึงทำให้ชาวราศีกุมนั้น มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินท่านอาจจะซื้อโน่นซื้อนี่ ของเก่าอาจจะมีการชำรุดผุพังอาจจะมีการเปลี่ยนหรืออาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถ อันนี้ก็ถือว่าต้องใช้เงินใช้ทองเข้ามาอีกในช่วงนี้บางคนก็ มีเรื่องมีราวกับเพื่อนบ้านอันนี้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะเสียเงินเสียทองให้ท่านระมัดระวังเพราะว่าในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไร แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบหก ของเดือนกันยานี้จะดีจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์ อันนี้จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไป เนื่องด้วยในช่วงของวันที่สิบหกนั้นมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์จึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีความสดใสมีความโดดเด่นกลับมาอีกครั้งในเรื่องของการทำงานในเรื่องของกิจวัตรประจำวันก็จะมีความสุขมีความสำเร็จเกิดขึ้นการงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคนก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยแนะนำอุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งกันและกันในช่วงนี้ถือว่าการชิงดีชิงเด่นนั้นก็จะไม่มีจะคลี่คลายหายไปท่านจะมีโชคมีลาภ ในช่วงของวันที่สิบหก ที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีสิงห์จึงทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่เรากล่าวมาย่อมจะเกิดขึ้นได้กับชาวราศีกุมในช่วงนี้ ในสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการเดินการเหินหรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน อาจจะมีการลื่นล้มหรือว่าอาจจะมีการเท้าแพลงปวดแข้งปวดขาอันนี้ชาวราศีกุมก็ต้อง ระมัดระวังไว้บ้าง ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกัน อันนี้ชาวราศีกุมต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นอย่างฉับพลันหรือว่าไม่ทันรู้ตัว ในเรื่องของการเจ็บป่วยนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้ ให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านหรือครอบครัวของท่าน หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดติดกันอันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านใด ที่สูงอายุให้ท่านระวังโรคประจำตัวอันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยที่เรียกว่าโรคเก่าๆที่เคยเป็นอาจจะกำเริบเกิดขึ้นได้อาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือภูมิแพ้อันนี้ชาวราศีกุมก็ต้องระมัดระวังสำหรับท่านที่สูงอายุ ในเรื่องของการไปเหนือไปใต้ใช้รถใช้ถนนอันนี้ท่านระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ให้ท่านระมัดระวังไว้การที่เราระวังไว้อาจจะเกิดขึ้นจากหนัก ก็กลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเรา บางครั้งก็เกิดขึ้นบางครั้งก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกัน การฟังนี้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี